อ่าสวัสดีครับ อันนี้ก็จะมา ให้ชมเครื่องรางที่ใช้ติดตัวช่วงนี้นะครับ อันนี้ถ้าใช้ติดตัวเป็นประจำก็จะเป็น แหวนหลวงพ่อ สายวัดทองคุงครับ แหวนขาดแต่ว่าไป เลี่ยมเงินมาครับ อันนี้ก็จะสวยดีไปอีกแบบ นี่ก็จะใช้ประจำ นี้ก็จะเป็น จระเข้ครับสอนนารายณ์หลวงพ่อสนิทวัดลำบัวลอย อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เล็กครับ ถ้าพิมพ์ใหญ่ก็จะ แพงหน่อย อันนี้ก็เล่นกันอยู่ สองพัน สามพัน กว่าบาท ประมาณนี้ครับ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นที่ใช้ติดตัวบ่อย พระแถวนี้ครับ หลวงพ่อทองคำวัดบางนานอกนะครับ อันนี้สวยดีครับ สภาพสวยวิ่งวิ่งเลย พระพื้นที่ครับ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น หนุมานครับ อาจารย์ถนอม ท่านเป็นสายลูกศิษย์ของอาจารย์เทพสาริกบุตรครับ ออกที่วัดปริวาสนะครับตอนนี้เขาจะเล่นกันอยู่ หกเจ็ดพันครับประมาณนี้ อันนี้สีนี้ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ ปกติจะเป็นสีดำ นี่ฮะเขาจะมีโค้ดอยู่ตรงใต้ฐานตรงนี้ นี่ฮะจะเห็นโค้ด สวยครับ เขาเรียกหนุมานไล่เวทครับ อาจารย์ถนอม นี่ครับ นี่ก็จะใช้ติดตัว แล้วก็อันนี้จะเป็นดาวครับ อันนี้เป็นดาวนายพันครับ หลวงพ่อพินาวัดสนมลาว อันนี้ก็เด่นทางเมตตามหานิยมครับ นี่ครับ เป็น ดาวนายพันเนื้อไม้มงคลครับ ข้างในจะอุดกิ่งกันฟ้าผ่า สวยไปอีกแบบ นี่ครับ แล้วก็อันนี้ก็ที่ใช้ประจำก็ อันนี้น่าจะเป็นลูกอมผงยาดำครับ หลวงพ่อดิ่งวัดบางวัวเนี่ย เห็นเป็นผงยาแบบนี้เลย ทองรู้สึกว่าคนเลี่ยมเขาจะ น้ำยาเขาจะไปโดนทอง ข้างในจะเป็นสีดำนะฮะ ลงรักปิดทองเก่า เขาจะมีที่เป็นปุ่มเขาบอกว่ามันเป็น เอ่อที่วางที่ลงที่เขาปั๊มเสร็จแล้วเขาจุ่มรักแปะทองแล้วเขาก็จะวางแปะไว้กับพื้น ไอ้กับสังกะสีเพื่อตากให้แห้ง จะส่วนใหญ่จะมีแบบนี้ฮะทุกลูก รอยวางเขาเรียกว่ารอยวางครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องรางที่ใช้ติดตัว ขอบคุณครับ